ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์
วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูด หก กับ เก้า ฟัน หก เจาะ หกสี่ หกห้า หกแปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ตัวเน้น หกเจ็ด ชุด สาม ตัว หนึ่งหกเจ็ด และ สามเก้าสี่
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ